ชื่ออุดมลักษณ์บุญมากนะคะ อาชีพเป็นพยาบาลค่ะ
พยาบาลนะคะ
ค่ะ
พยาบาลนี่มีแผนกมีอะไรไหมคะ
อยู่ห้องผ่าตัดค่ะส่งเครื่องมือแพทย์คือเดิมตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
ห้องผ่า อ่า ค่ะ
ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเอ่อถึง สองร้อยห้าสิบ นะคะ
เป็นคนชอบกินอะไรที่มันมันมันอะไรป่ะคะ
ชอบทานอาหารทะเลค่ะ มาก ๆ เลย แล้วก็ของทอดของมันนี่ชอบมาก มันหมูมันเนื้อค่ะ ชอบที่สุด
ชอบถ้าไม่มันไม่กิน
ใช่ใช่ค่ะ มันอร่อยที่สุดก็คือตรงมันนี่แหละค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงคะหลังจากกินแล้วเนี่ย
ค่ะ ก็ ทีนี้พอคอเลสเตอรอลสูงก็พยายามลดเองจะพยายามควบคุมน้ำหนักเออควบคุมคอเลสเตอรอลด้วยตัวเอง แต่ทีนี้เนี่ยเออเราเรารู้มากเราไม่อยากทานยาใช่ไหมคะก็พยายามควบคุมมันก็ควบคุมไม่ได้สามปีก็คืออยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะวิ่งไปวิ่งวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ทีนี้พอมีคนมาแนะนำตัวฮาร์ทอะค่ะพอมีคนบอกว่าเฮ้ยทานฮาร์ทแล้วดีนะมันคอเลสเตอรอลลดลงจริงแล้วก็มีมีผลเลือดนะคะตรวจดูแล้วมันลดลงจริงเราก็เลยเออลองทานดูทานหนึ่งกล่องเองค่ะพี่กบ
อืมเป็นไงบ้าง
เหลือเหลือสองร้อย
แล้วยังกินอาหารปกติเปล่า
เหมือนเดิมค่ะ
เหรอคะ
ก็คือพฤติกรรมการทานเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนต้องยอมรับเลยอันนี้เป็นข้อไม่ดีนะคะที่ที่เราไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามันตัวเลขมันลงอย่างเห็นได้ชัดเจนมากประทับใจมาก
ค่ะ ประทับใจ